สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกกับบละได้เมนู ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะ กินกับส้มตำแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ปีกไก่ทอดมาเหลืองๆมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม ปีกไก่นัวมาก
อืม กลิ่นหอม
อืม มีความกรอบของแป้งหน่อยนึง
อ่า
ไม่ได้กรอบแห้งเพราะเวลากินไปอาจจะไม่ได้ยินนะครับพี่น้อง มีความกรอบของแป้งหน่อยนึง เพราะตุกทอดแบบคลุกฝุ่นค่ะพี่น้องคะ มันก็จะมีแป้งแค่นิดเดียว
มาเลยครับ มากินด้วยกันครับ อืม จีนเส้นยาวๆเลยครับ
อืม แซ่บค่ะพี่น้องคะ นัวแห้ง
ไม่นัวได้ไงปลาร้าทั้งสามยี่ห้อ
<laughs>
สีสีสวยเลยครับเนี่ย
สีเหลืองปลาทองคำ
อืม สงสัยวันนี้จะได้
อืม จับมาก อืม ทอดเองเฮ็ดเองค่ะปีกไก่
ใส่ลูกมะกอกมาด้วยครับเนี่ย น้ำนัวๆเลยครับ
มะระจีน ตำซั่วใส่บะกอกค่ะมือ ว่าจะตำมะฮุ่งซื่อๆก่อน ใส่ข้าวปุ้นมะนาวดีกว่าค่ะ อืม เบิดนะ อืม มาค่ะพี่น้องคะ จกส้มตำกันค่ะ
ส้มตำแซ่บนัว
อร่อยค่ะพี่น้อง แซ่บ อืม เดี๋ยวเบิ่งทอดเหลืองๆค่ะพี่น้องค่ะ ช่ำๆ กินกับตำบักหุ่งเข้ากันแห้ง
สีสวยกลิ่นหอมครับเนี่ย
อืม แจ่วกับผักบุ้ง แซ่บพี่น้อง อืม ส้มตำไก่ทอดน้ำปลา เลิศ อืม ส้มตำเนี่ยก็ตำมาอย่างหลายเลยค่ะ
แซ่บมากเลย
อืม ตำแบบแซ่บนัว ไก่ก็นัวพอดี นัวพอดีกินกับส้มตำค่ะบ่เค็มมาอย่าง
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เนื้อตัวไก่
กรอบแป้งข้างนอกข้างในเนื้อนุ่มค่ะทุกคนค่ะ อืม อืม อืมกระดูกกระแทะจนวาค่ะทุกคนค่ะ แซ่บมาก อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุกกับบลากับพาพี่น้องมาแซ่บสำนี่แหละค่ะ กับเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลากับตำซั่วแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุกน้ำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ